แบบรั้วลายใหม่จากเตือนใจการช่างในปีที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนที่ติดตามอาจจะทราบว่าอิงเนี่ยได้ลงเครื่อง laser cutting แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยงาน laser cut ณตอนนี้นะคะ จึงมาแรงมากๆเลย และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียลายใหม่จากเตือนใจการช่างค่ะ กว่าที่จะมาจบลายนี้เนี่ยเราเลือกประมาณสักเกือบ 5 ลาย สุดท้ายแล้ว finally นะคะ ด้านบนก็มีการฉลุลาย laser cut แล้วก็ด้านล่างเนี่ยลูกค้าก็แบบว่าอยากได้ความโมเดิร์นแล้วก็เป็นส่วนตัวนิดนึงเราก็เลยทำเป็นลายตัวนี้ก็เป็นงานแผ่นเหมือนกันค่ะเป็นงานแผ่นสแตนเลสแล้วเราก็ฉลุลายแบบนี้เลย ก็ให้ความทึบให้ความโมเดิร์นนิดนึงผสมกับลวดลายด้านบนนะคะ จะได้ไม่ดูลายตามากเกินไปยังมีความโมเดิร์นงานแผ่นงานเรียบงานตรงอยู่ วัสดุตัวนี้นะคะทำมาจากตัวแผ่นที่เราเอาไปฉลุลายเนี่ยเป็นแผ่นสแตนเลสตัวเฟรมก็เป็นเฟรมสแตนเลสเอาไปอบสีนะคะ ด้วยกระบวนการทำสีแบบ powder coat ที่สามารถทำสีตัวสแตนเลสได้เราก็จะได้ความติดเนียนทนนานของตัวสีแบบนี้เลยสวยมากๆ เลือกเป็นสีเทาซาฮาราสีเทาซาฮารานะคะเป็นสีขายดีของเตือนใจการช่างถ้าเราทาตัวสีรั้วเนี่ยเป็นสีเบอร์ 8260 นะเอามาตัดกับตัวสีเทาซาฮาราตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นคู่สีที่ยอดฮิตมากๆ สวยงามหรูหราเหมาะสมมากๆ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียงานรั้วตัวใหม่ในปี 2025 นี้ ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่เตือนใจการช่างตาม contact ทิ้งให้ไว้นี้ได้เลยค่ะ